สวัสดีครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล หวยรัฐบาลไทยนะครับผม ของวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด แล้วก็ปล่อยต่องวดเลยครับผม ก็ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราช ได้ช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแนะนำบอกต่อ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับผม รวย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 ทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยครับ ครับผมเลขนาคราช นะครับผมรัฐบาลไทยวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ที่หนึ่งกับเก้า นะครับ นะครับ เก้า นะครับ ไปลงล่างนะครับ วางตัวประกบไว้ศูนย์ สอง เจ็ดนะครับ ก็เจ็ดกับเก้าไปลงล่างอ่าเจ็ดก็ไปลงล่าง เก้าไม่มานะครับผมโทษทีครับ นะครับ ไปเข้าสองบนนะครับสองบน นะครับตัวประกบนะครับผลที่ออกนะครับหก สอง หกนะครับ ของเรามีแต่สอง เจ็ดครับผมออกสอง หกนะครับ ครับ ล่างครับผม ล่างเลขนาคราชวางรูดบนเออวางรูดล่างไว้นะครับผมวางรูดล่างไว้ที่สี่กับห้า ตัวประกบเก้า หนึ่ง เจ็ดนะครับ ผลที่ออกเจ็ด หกครับ ก็ อ๋อไม่ใช่เจ็ด หก ผลที่ออกเจ็ด แปดครับผมขอโทษที นะครับ ก็ เข้ารูดเจ็ดล่างครับ ยังไงก็ขอโทษขออภัยครับ เอฟ ซี ครับไปไม่ถึงฝั่งนะครับ เดี๋ยวมา ดูต่องวดกันเลยครับ ครับผมต่องวดครับ เลขนาคราชรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูดบนล่างนะครับผม เลขนาคราชวางรูดไว้ศูนย์กับสอง เน้นไปที่สองนะครับเน้นไปที่สองล่างนะครับ เน้นไปที่สองล่าง นะครับ เด่นครับผม สี่ ตัวประกบนะครับผม สี่ หก เจ็ด แปดนะครับผม นะครับก็เด่นไปที่แปด ที่สี่ที่ศูนย์ครับผม นะครับบนล่างครับ อย่างน้อยนะครับในกลุ่มที่เลขราชจับมาให้นะครับผมสอง ศูนย์ สอง สอง สี่ สอง แปด สอง สี่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด แปดเอ่อเจ็ด สอง สาม สอง เก้า สอง ห้า สอง นะครับถ้าจับโดนก็คงต้องมาครับผมทั้งบนและล่างนะครับ นะครับเลขนาคราชเลยวาง pattern ไว้สามตัวโต๊ดไว้ที่ศูนย์ สี่ สอง ห้า สอง ศูนย์ ห้า สี่ สอง ยังไงขอให้โดนขอให้มาครับผม นะครับ นะครับสองเลขนาคราช นะครับผมคิดว่าจะมาที่ ล่างครับผม แต่สามารถขึ้นบนได้นะครับเพราะสูตรครับชนสองทั้งบนทั้งล่างครับผม ยังไงขอทุกท่านนะครับผมที่ก็เข้ามาชมนะครับ ช่องเลขนาคราชนะครับ ขอให้รวยรวยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ